ด่วนมีข่าวดีมาบอก โปรสุดช็อกจาก GQ ลดสูงสุดถึง 90% เสื้อผ้าและไอเทมคุณภาพ ลดกระหน่ำรีบช็อปก่อนของหมด เปลี่ยนลุคให้ดูดีในราคาสุดคุ้ม แอดมินปักลิงก์ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะครับช็อปเลย จวด สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่เจมี่ คาร์ราเกอร์ชี้ชัด หงส์รับมือความกดดันได้ดีกว่าปืนเจมี่ คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังลิเวอร์พูลแสดงความคิดเห็นว่าพลพรรคหงส์แดงภายใต้การนำทัพของกุนซืออาร์เนอ สล็อต สามารถรับมือเรื่องความกดดันในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกได้ดีกว่าอาร์เซนอล เนื่องจากผู้เล่นชุดปัจจุบันหลายคนเคยประสบความสำเร็จในรายการนี้มาแล้วเมื่อซีซั่น 2019 ถึง 2020 ปัจจุบันนะครับลิเวอร์พูลนำเป็นจ่าฝูงของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกโดยมีแต้มนำอาร์เซนอลถึง 6 แต้มและยังมีเกมอยู่ในมืออีก 1 เกมขณะเดียวกันแชมป์เก่าอย่างแมนซิตี้ก็ฟอร์มไม่สม่ำเสมออย่างหนักหลังปราชัยไปแล้ว 6 เกมซึ่งเจมี่ คาร์ราเกอร์มองว่ามีโอกาสที่ดีที่หงส์แดงจะก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ในช่วงท้ายฤดูกาลนี้ อดีตประธานหลังชาวอังกฤษนะครับกล่าวว่าผมเคยพูดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนผมคิดว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลมีทัศนคติที่แตกต่างกันโดยผมคิดว่าลิเวอร์พูลดูจะนิ่งกว่านิดหน่อยเมื่อเจอกับความกดดันและพวกเขาก็คว้าแชมป์ได้ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาพวกเขามีนักเตะที่คว้าแชมป์และผู้จัดการทีมก็ใจเย็นกับสถานการณ์ต่างๆเราไม่ต้องสงสัยเลยเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรายังคงทำความรู้จักกับเขาในอีกด้านไม่มากพอด้วยซ้ำ ในทางตรงกันข้ามผมคิดว่าสำหรับอาร์เซนอลพวกเขากำลังเจอกับความกดดันเพิ่มขึ้น ผมคิดว่าความหงุดหงิดมาจากการที่พวกเขาไม่ได้ไล่ตามแมนซิตี้อีกแล้วเพราะแมนซิตี้น่าจะถูกตัดออกไปแล้วพวกเขาจึงไม่อยากจะเชื่อว่าเป็นลิเวอร์พูลที่นำเป็นจ่าฝูงและไม่ใช่ตัวเองผมคิดว่านั่นเพิ่มความกดดันและผมรู้สึกว่าเป็นแบบนั้นทุกครั้งที่ผมดูอาร์เซนอล พวกเขายังห่างไกลจากวิกฤตซึ่งมันอาจรู้สึกว่าเป็นปัญหาเล็กน้อยจากการเสมอกับแอสตันวิลล่าในเกมล่าสุดแต่พวกเขาก็ยังอยู่ในการลุ้นแชมป์และต้องเผชิญกับความจริงที่ว่าพวกเขาไล่ตามลิเวอร์พูลไม่ใช่แมนเชสเตอร์ซิตี้ เอเลียตเผยความสัมพันธ์แข้งหงแดงอยู่กันเหมือนครอบครัว ฮาวิเอเลียตนะครับจอมทัพดาวรุ่งของลิเวอร์พูลเปิดเผยว่าบรรดาพลพรรคหงแดงชุดนี้มีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมอย่างมากและอยู่กันเป็นครอบครัวมากกว่าเป็นสโมสรฟุตบอลซึ่งสปิริตดังกล่าวนั้นเห็นได้จากเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุดที่บุกไปชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 ที่เจเทคคอมมูนิตี้สเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพลย์เมเกอร์ในวัย 21 ปีกล่าวว่าครอบครัวผมคิดว่ามันเป็นคำสรุปอัตลักษณ์ของทีมชุดนี้ทุกคนมีความรักต่อกันมากเราไม่ใช่แค่ทีมฟุตบอลแต่เราเป็นครอบครัวและใครก็ตามที่ทำประตูใครก็ตามที่ลงเล่นใครก็ตามที่ไม่เล่นเราทุกคนอยู่ด้วยกันเป็นหนึ่งเดียวแล้วเราอยากจะทำทุกอย่างเพื่อสโมสร ในฤดูกาลนี้เรามีความทะเยอทะยานสูงมากๆและเราทุกคนต้องการมีส่วนร่วมแต่อย่างที่ผมบอกใครก็ตามที่ทำประตูได้มันเป็นความรู้สึกที่น่าทึ่งร่วมกันในฐานะทีมการได้เฉลิมฉลองไม่เพียงแต่กับเพื่อนร่วมทีมของคุณเท่านั้นแต่ยังรวมถึงเพื่อนคนอื่นๆของคุณและคนที่คุณสนิทด้วยมันยอดเยี่ยมมากขณะเดียวกันเอเลียตยังให้กำลังใจกองหน้าเพื่อนร่วมทีมอย่างดาร์วินนูเยสที่โดนโจมตีอย่างหนักก่อนที่จะเป็นฮีโร่ในเกมล่าสุดด้วยว่าเขาเป็นบุคคลที่ยอดเยี่ยมมีความกระหายและมีความกระตือรือร้นในสนามคุณจะโจมตีเขาไม่ได้เลยหากคุณมองเห็นความทุ่มเทของเขาในทุกๆเกมสุดท้ายอดีตเด็กปั้นฟูลแลมยืนยันด้วยว่าพร้อมที่จะช่วยทีมเสมอแม้ว่าจะเป็นตัวสำรองก็ตามโดยระบุว่าอย่างที่ผมบอกไปมันเป็นเรื่องของการทำงานเป็นทีมไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรืออยู่บนม้านั่งสำรองคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อม มันเป็นเรื่องของความจริงคุณไม่รู้ว่าคุณจะถูกเรียกเมื่อใดอาจจะเป็นเกมถัดไปหรืออาจเป็นทุกเกมที่คุณออกสตาร์ทเราตั้งเป้าเพื่อความทะเยอทะยานที่สูงส่งในฤดูกาลนี้และเราจำเป็นจะต้องทำทุกอย่างเป็นทีม มันไม่ใช่แค่มีผู้เล่น 11 คนลงเล่นอย่างต่อเนื่องทุกเกมทุกคนต้องมีส่วนร่วมและมีผู้คนมากมายที่มีอิทธิพลต่อเกมจากม้านั่งสำรองหากพวกเขาไม่ได้ลงเล่นและกับเกมเบรนท์ฟอร์ดก็เป็นหนึ่งในเกมเหล่านั้น สื่ออิตาลียันชัดเคียซ่าสุดแฮปปี้กับลิเวอร์พูล วอเตอร์เดมัจจิโอนักข่าวชาวอิตาลีรายงานมาว่าฟาเรดิโกเกียซ่าปีกเลือดมักกะโรนีของลิเวอร์พูลมีความกระตือรือร้นที่จะอยู่กับพลพรรคหงส์แดงต่อไป แม้ว่าจะยังไม่มีเวลาลงสนามมากนักนับตั้งแต่ย้ายมาจากยูเวนตุสเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาก็ตาม ดาวเตะในวัย 27 ปีถูกมองว่าจะเป็นกำลังเสริมที่ยอดเยี่ยมของแนวรุกลิเวอร์พูลเนื่องจากมีประสบการณ์มากมายทั้งในระดับสโมสรและกับทีมชาติอิตาลีแต่เจ้าตัวดันโชคร้ายมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวนและมีการลงสนามไปเพียงแค่ 6 เกมเท่านั้น ขณะเดียวกันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวลืออย่างหนาหูว่านาโปลีพยายามเจรจาคว้าตัวเคียซ่าไปทดแทนคาวิซักคาวารัสเคเลียปีกทีมชาติจอร์เจียที่เตรียมย้ายไปยังปารีสแซงต์แชร์แมง แต่ล่าสุดเดมัจจิโอยืนยันว่าแข้งอัสซูรี่ยังต้องการพิสูจน์ตัวเองในถิ่นแอนฟิลด์ต่อไป ฟาเรดิโกเคียซ่าสามารถถูกตัดออกจากรายชื่อผู้เข้ามาแทนที่คาวารัสเคเลียที่นาโปลีได้แล้ว จากแหล่งข่าวโดยตรงของผมทราบว่าเคียซ่ามีความสุขดีและมีความสุขมากถึงลิเวอร์พูลเขามีความสุขเขาจะไม่ย้ายไปไหนทางนั้นลิเวอร์พูลจะไม่ขายเขาทั้งแบบถาวรหรือแบบยืมตัว ดังนั้นผมสามารถยืนยันได้ว่าเคียซ่าจะไม่ใช่คนที่มาแทนที่คาวารัสเคเลียอย่างแน่นอนและตอนนี้อเลฮันโดกานาโชของแมนยูกลายเป็นตัวเลือกแรกโจวานี่มานาผู้อำนวยการกีฬาของนาโปลีก็กำลังดำเนินการเรื่องนี้อยู่ สำหรับเคียซ่าเพิ่งกลับมาลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกไปเอาชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังหายหน้าหายตาจากทีมไปตั้งแต่เดือนกันยายนปีที่แล้วและเจ้าตัวก็มีส่วนร่วมในการผ่านบอลกับฮาวิเลียนแอสซิสต์ให้กับดาวินเยสซัดประตูปิดท้าย เปเรสหมายตาเทนส์หวังเปิดตัวสุดอลังการพร้อมหยามลิเวอร์พูล ฟลอเรนติโน เปเรสนะครับประธานสโมสรเรอัลมาดริดผู้เพิ่งได้รับเลือกแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งอีกสมัยโดยมีเป้าหมายใหม่สุดทะเยอทะยานนั่นคือการคว้าตัวเทนต์อเล็กซานเดอร์โนแบ็คขวาตัวเก่งของลิเวอร์พูลมาร่วมทัพให้ได้ซึ่งไม่เพียงแค่เป็นการเสริมทัพครั้งใหญ่แต่ยังเป็นการแสดงแสนยานุภาพและอาจเป็นการหยามหน้าทีมคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลต่อหน้าสาธารณชนอีกด้วยความสนใจของเรอัลมาดริดที่มีต่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนนั้นไม่ใช่เรื่องใหม่สื่อดังอย่างมาก้าเคยรายงานเมื่อสัปดาห์ก่อนว่าราชาชุดขาวกำลังเร่งเครื่องเสริมแนวรับในเดือนมกราคมพร้อมกับทุ่มเงินคว้าตัวแบ็คขวาชาวอังกฤษแม้ว่าเจ้าตัวจะสามารถย้ายทีมแบบไร้ค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ก็ตามแม้โอกาสที่การย้ายทีมจะเกิดขึ้นในเดือนนี้มีน้อยมากเนื่องจากลิเวอร์พูลได้ปฏิเสธข้อเสนอจากเรอัลมาดริดอย่างรวดเร็วในช่วงก่อนหน้านี้ของตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมแต่ตอนนี้ฟลอเรนติโน เปเรสมีแรงจูงใจพิเศษที่จะคว้าตัวดาวเตะทีมชาติอังกฤษรายนี้มาร่วมทีมให้ได้การคว้าตัวเทนส์อเล็กซานเดอร์โนมาร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้จะเป็นการประกาศสัปดาห์อย่างยิ่งใหญ่และเป็นการตอกย้ำความเหนือกว่าเหนือคู่แข่งสำคัญบนเวทียุโรปต่อหน้าแฟนบอลทั่วโลกและนี่คือสิ่งที่เปเรสต้องการทำหลังจากได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานสโมสรเรอัลมาดริดต่อไปอีก 4 ปี เปเรสผู้ดำรงตำแหน่งประธานสโมสรเรอัลมาดริดครั้งแรกในปี 2000 และมีช่วงเวลาเพียง 3 ปีที่ไม่ได้อยู่ในตำแหน่งนี้จะยังคงดำรงตำแหน่งนี้ต่อไปจนถึงปี 2029 ซึ่งในเวลานั้นเขาจะมีอายุ 81 ปี โดยที่ผ่านมาเขาแทบจะไม่เผชิญกับการต่อต้านใดๆเลยเรอัลมาดริดขึ้นชื่อเรื่องการสัญญากับนักเตะระดับโลกและเปเรสก็เป็นผู้รับผิดชอบในการดึงตัวนักเตะชื่อดังมากมายมาร่วมทีมไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ฟิโก้ เซเนดินซีดาน คริสเตียโนโรนัลโด โรนัลโด นาซาริโอ และล่าสุดคิเลียน เอ็มบัปเป้ซึ่งเป็นเพียงส่วนหนึ่งของรายชื่อนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์ที่ย้ายมาร่วมทีมภายใต้การดูแลของเขา การเสริมทัพคือปัจจัยสำคัญที่นำมาซึ่งความสำเร็จของเปเรสตลอดระยะเวลาที่ดำรงตำแหน่งและเขาก็คงต้องการเปิดตัวการดำรงตำแหน่งสมัยใหม่อย่างยิ่งใหญ่โดยการคว้าตัวนักเตะระดับบิ๊กเนมมาร่วมทีมในเดือนนี้ ทางด้านเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนยังคงปิดปากเงียบเกี่ยวกับอนาคตของเขาซึ่งทำเอาแฟนบอลลิเวอร์พูลหลายคนกังวลว่าการนิ่งเงียบของเขาอาจเป็นสัญญาณบ่งบอกอะไรบางอย่างแต่แน่นอนว่าเขาคงไม่อยากย้ายออกจากถิ่นแอนฟิลด์ก่อนที่จะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยที่ 2 ในอาชีพการค้าแข้งได้ แม้ว่าเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนจะไม่ย้ายออกจากลิเวอร์พูลในช่วงกลางฤดูกาลแบบนี้แต่เปเรสมักจะได้สิ่งที่เขาต้องการเสมอและตอนนี้เริ่มมีความรู้สึกว่ามันคงจะเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจไม่น้อยหากได้เห็นแบ็คขวารายนี้ลงเล่นในสีเสื้อของลิเวอร์พูลในช่วงต้นฤดูกาลหน้า เจวูดชี้อาร์เซนอลพลาดท่าเพราะขาดกองกลางตัวรับแบบกราเฟนแบร์กหลังเสมอวิลล่า ทีมเจวูดนะครับอดีตกุนซือแอสตันวิลล่าออกโรงวิจารณ์อาร์เซนอลว่าขาดผู้เล่นแบบไรอัน สกราเฟนแบร์กกองกลางมูลค่า 34 ล้านปอนด์ของลิเวอร์พูลหลังจากที่ทีมปืนใหญ่ทำได้เพียงแค่เสมอกับวิลล่า 2-2 ในศึกพรีเมียร์อังกฤษส่งผลต่อโอกาสการลุ้นแชมป์อย่างจังเกมดังกล่าวนะครับอาร์เซนอลออกนำไปก่อนถึง 2-0 จากกาเบรียลมาร์ตินเนลลี่และคายไฮสแวตดูเหมือนว่าพวกเขาจะเก็บ 3 แต้มได้แบบไม่ยากเย็นแต่แล้ววิลล่าก็มาตีเสมอได้สำเร็จจากยูริตลมันและโอลีวัสกิน ซึ่งทั้งสองประตูนั้นเชวิตมองว่ามิเกลเมริโนและโทมัสปาเตมีส่วนต้องรับผิดชอบ เชวูดที่ว่าเมริโนยืนตำแหน่งผิดพลาดปล่อยให้ติลมันวิ่งสอดเข้ามาในกรอบเขตโทษและยิงผ่านมือดาวิดรายาเข้าไปส่วนปาเตก็ประกบวัสกินไม่อยู่ปล่อยให้ดาวยิงวิลล่าหลุดเข้าไปวอลเล่ตีเสมอได้สำเร็จ อาร์เซนอลพลาดท่าเพราะขาดกองกลางตัวรับแบบหงแดง มิเกลอาร์เตต้ากุนซืออาร์เซนอลคงรู้สึกผิดหวังกับผลการแข่งขันเป็นอย่างมากเพราะนี่คือเกมที่พวกเขาจำเป็นต้องชนะหลังจากที่ลิเวอร์พูลเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปก่อนหน้านี้ ความผิดพลาดในเกมรับของเมริโนและปาเตจะกลายเป็นบทเรียนราคาแพงและทำให้กุนซือชาวสเปนต้องขบคิดอย่างหนักเพราะทั้งสองประตูที่เสียไปนั้นสามารถป้องกันได้หากทั้งคู่มีความตื่นตัวและมีสมาธิมากกว่านี้ เชวูดเปรียบเทียบกราเฟนแบร์กของลิเวอร์พูลหลังจบเกมเชวูดได้ให้สัมภาษณ์กับพรีเมียร์ลีกโปรดักชั่นโดยเปรียบเทียบสถานการณ์ของอาร์เซนอลกับลิเวอร์พูลโดยชี้ว่าพวกเขากำลังไล่ตามทีมเดียวนั่นคือลิเวอร์พูลและผมมองดูพวกเขาเสีย2ประตูมิเกลเมริโนสำหรับประตูแรกโทมัสปาเตสำหรับประตูที่2และผมนึกภาพว่าลิเวอร์พูลจะรับมือกับประตูนั้นอย่างไรและสิ่งเดียวที่ผมนึกออกคือไรอัน สกราเฟนแบร์กกราเฟนแบร์กเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเขามีความรับผิดชอบเขามองเห็นมันเขาช่วยเหลือกองหลังของเขา ขณะที่กราเฟนแบร์กกำลังทำในสิ่งนั้นและทำได้ดีกับทีมลิเวอร์พูลบทสรุปอาร์เซนอลต้องการกองกลางตัวรับที่ครบเครื่องเชวูดมองว่าอาร์เซนอลต้องการกองกลางตัวรับแบบไรอัน สกราเฟนแบร์กที่สามารถเล่นเกมรับได้อย่างแข็งแกร่งและยังสามารถเติมเกมรุกได้อย่างมีประสิทธิภาพซึ่งแตกต่างจากเมริโนที่ดูเหมือนจะยังปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกไม่ได้และปาเต้ที่ถูกจับไปเล่นในตำแหน่งที่ไม่ถนัดการขาดผู้เล่นแบบกราเฟนแบร์กอาจเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลพลาดโอกาสลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษในฤดูกาลนี้ ด่วนลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองจับตาฟอร์มกิตเทนดาวรุ่งดอร์ทมุนด์ที่มีมูลค่า 50 ล้านยูโร ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูตลาดคนสำคัญนักเตะชื่อดังเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลได้ส่งแมวมองไปหลายครั้งเพื่อติดตามดูฟอร์มการเล่นของจิมมี่กิตเทนปีดาวรุ่งพุ่งแรงของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่คาดว่าจะมีค่าตัวราว 50 ล้านยูโร ทั้งลิเวอร์พูลและเชลซีนะครับต่างก็ตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับดาวเตะมากพรสวรรค์สูงของทัพเสือเหลืองรายนี้รายงานล่าสุดระบุว่าลิเวอร์พูลได้ส่งทีมงานแมวมองไปจับตาดูฟอร์มการเล่นของจิมมี่กิตเทนปีกดาวรุ่งในวัย 20 ปีของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์อย่างใกล้ชิด ในฤดูกาลนี้กิตเทนก็โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจให้กับทีมดังแห่งศึกบุนเดสลีกาเยอรมันแม้ว่าปัจจุบันดอร์ทมุนด์จะรั้งอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนแต่กิตเทนก็ยังคงฉายแววโดดเด่นโดยยิงไป 1 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จากการลงสนาม 24 เกมในทุกรายการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกแอสซิสต์กันในเกมที่เสมอกับไบเยิร์นมิวนิก 1-1 เมื่อไม่นานมานี้ กิตเทนเดินตามรอยเท้าของจูดเบลลิงแฮมและเจดันซันโชสองดาวเตะรุ่นพี่ที่เลือกย้ายจากอังกฤษมาหาความท้าทายและพัฒนาฝีเท้าในเยอรมันเขาอำลาอะคาเดมี่ของแมนซิตี้มาร่วมทัพเสือเหลืองในปี 2020 ขณะที่มีอายุเพียงแค่ 16 ปี การตัดสินใจครั้งนี้ดูจะคุ้มค่าเมื่อพิจารณาจากพัฒนาการอันก้าวกระโดดของกิตเทนเนื่องจากเขาเติบโตมาจากเมืองเรดดิ้งจึงไม่แปลกใจที่เขาจะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายกลับมาค้าแข้งในบ้านเกิด ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงและศักยภาพอันเหลือล้นของกิตเทน จึงกลายเป็นเป้าหมายที่น่าจับตามองของหลายสโมสรยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปและลิเวอร์พูลก็เป็นหนึ่งในนั้นที่พร้อมที่จะล่าตัวดาวรุ่งรายนี้มาร่วมทัพ ต้องติดตามกันต่อไปว่าหงส์แดงจะประสบความสำเร็จในการคว้าตัวเพชรเม็ดงามรายนี้มาร่วมทีมได้หรือไม่ นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับท่านผู้ชมซึ่งเป็นรอบเย็นของที่ 20 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ